ครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ลุงผ.อ.จะพาพวกเรา ไปดูพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นดัชนีหรือตัวบ่งชี้ความสมบูรณ์ ของสภาพอากาศหรือสิ่งแวดล้อม นะครับ ให้เราสังเกตได้ว่าพืชชนิดนี้เนี่ยถ้าขึ้นได้ดีเจริญงอกงาม แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าดินอากาศน้ำก็อุดมสมบูรณ์นะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ผักกูดนะครับผักกูด ไปรู้จักผักกูดกันนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง ผักกูดนะครับเป็นชื่อของผัก ชนิดหนึ่งนะครับอยู่ในตระกูลเดียวกับเฟิร์น นะครับ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนี่ จะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ จะเรียกชื่อไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ ท้องถิ่นแต่ละถิ่นนะครับ ซึ่ง นอกจากทำเป็นอาหารได้หลากหลายแล้วเนี่ยผักกูดนะครับ ยังเป็นสมุนไพรด้วยนะครับยังเป็นสมุนไพร รักษาโรคต่างๆหรือป้องกันโรคต่างๆได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ผักกูดนี่นะครับ เป็นไม้ที่ขึ้น ในพื้นที่ที่ริมน้ำหรือว่าชุ่มน้ำนะครับที่ชุ่มน้ำขึ้นได้ดีกว่าพื้นที่บนบกนะครับพื้นที่บนบก ซึ่ง ต้องมีแสงรำไรด้วยนะครับแสงรำไรถ้าแสงจ้าเกินไปมันก็ไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ดินน้ำท่าอากาศอะไรก็ต้องอุดมสมบูรณ์ นะครับ จึงจะขึ้นได้ดี นะครับ ทีนี้ สังเกตดูว่า ถ้าอากาศหรือดินไม่สมบูรณ์หรือดินมีสารเคมี ครับผักกูดนี่จะไม่แตกกอหรือจะไม่ขึ้นนะครับจะไม่ขึ้น ทีนี้ดูนะครับดูขึ้นนะครับเป็นเฟิร์นเนี่ย แยกพันดูการใช้สปอร์นี่ ครับ นี่ก็คือผักกูดที่เอามาปลูกนะครับโดยที่ขุดกอแยกกอมาปลูกนะครับนานแล้ว ตรงนี้ดินสมบูรณ์มันก็ขึ้นเจริญงอกงามดี นะครับ ใบนี่จะขึ้นลักษณะเป็นขนนกนะครับ คล้ายๆขนนกนะ แล้วก็ในส่วนที่เขามาทำอาหารก็คือส่วนยอด นะหรือใบอ่อนนะครับยอดหรือใบอ่อนเนี้ยนะครับใบอ่อนๆแบบเนี้ยนะครับ ทำอาหาร ทีนี้ที่ลุงผ.อ.บอกว่า มีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรนะ มีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรนี่ ก็คือเอาใบมาต้มหรือกินสดนะครับเนี่ยใบเนี้ยนะครับ มาต้มหรือกินสดเนี่ย นะแก้ร้อนในแก้พิษอักเสบ นะบำรุงสายตาบำรุงเกี่ยวกับพวกเลือดนะครับ นะลดคอเลสเตอรอลลดความดัน นะ นอกจากนี้ก็ ยังทำเป็นเมนูอาหารต่างๆได้อร่อยนะครับได้อร่อยเช่นผัดยำ แกง ครับไม่ว่าจะแกงเผ็ดแกงหวานแกงจืด ยำต่างๆซุปแป้งทอด ได้หลากหลายชนิดนะครับได้หลากหลายชนิด นี้ ตรงนี้ก็คือ ตัดใหม่นะครับตัดให้มันขึ้นใหม่ให้แตกใหม่ นี่ดูนะครับ ดูลักษณะนะครับ ดูลักษณะ นะของผักกูดนะครับ นี่ก็คือลักษณะของผักกูด ซึ่งหลวงพ่อก็เอามาให้เราพวกเราได้ดูกัน นะครับ ว่า ผักกูดนี่ เป็นพืชที่ ทำประโยชน์ได้หลากหลายใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ครับได้หลากหลายมาก นะครับ ก็ถ้ามีที่มีทางอะไรก็เอามาปลูกไว้ นะหรือว่าสรรหามากิน ก็มีประโยชน์เป็นพืชที่ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ สวยงามนอกจากนี้ยังเป็นไม้ประดับได้นะครับมันอยู่ตระกูลเฟิร์นนะเอามาใส่กระถางปลูก นอกจากกินได้แล้วก็ยัง เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ เป็นไม้ประดับได้ด้วย ก็ได้เห็นคร่าวๆแล้วนะครับเพราะว่าบางคนก็ ไม่ได้เห็น ในสภาพเป็นจริง ของ ผักกูดนะครับหรือว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละถิ่นเขาเรียกกันชื่อหลากหลาย ครับซึ่งหลวงพ่อก็นำมาให้เราดูนะครับ ว่าตัวนี้แหละนะถ้าขึ้นในเจริญงอกงามได้ดีเนี่ย มันจะ วัดดัชนีค่าความสมบูรณ์ของดิน ที่เราจะเพาะปลูกพืชต่างๆได้นะครับ ซึ่ง ผักกูดเนี่ย จะแตกกอหรือเจริญ อยู่ในฤดูฝนนะครับถ้ามีน้ำเยอะเนี่ยในฤดูฝนนี่ผักกูดก็จะแตกกอแตกยอดอ่อนแตกต้นอ่อนได้ดี นะครับ ได้ดี ซึ่งตอนนี้ก็ปลูกเป็นผักขายทำเป็นกำกำมัดมัดขายก็ได้ราคาดี นะครับ ก็ หวังว่าพวกเราก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับหลายคนชอบกินผักกูดเหมือนลุงพรนะครับหลายๆเมนูนี่มีผักกูดนี่ อาจจะต้มเป็นผักก็ได้ครับเป็นผัก คลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho-Or และช่องพึ่งอ่าง Channel ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ